สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วครับ จากช่องบุ๊กมาแล้วครับนะครับ วันนี้เรามาแรลลี่วัดไทยนะครับ EP 87 นะครับ ตอนนี้เราอยู่วัดมหาบุตรนะครับ อยู่ที่อ่อนนุชซอย 7 นะครับ ประวัติวัดนี้นะครับ สร้างในสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ พศ 2305 นะครับ แต่โบสถ์นี้สร้างปี 2470 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความงามกันนะครับ ครับนี่พระประธานภายในพระอุโบสถนะครับ มาหลายครั้งกว่าจะได้เข้านะครับ นี่นะครับ ตามประวัติก็คือวัดนี้นะครับ เด่นเรื่องเล่าจากแม่นาคพระโขนงนะครับ รอยที่แม่นาค พระโขนง ตามตำนานนะครับ ลองดูกันนะครับ ผู้ชมอยู่ไหนครับ ไม่แน่ใจว่าพระอุโบสถหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น เกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัตินะครับ ตั้งแต่ นั่นนะครับประสูติเลยนะครับ เดินได้7 ก้าวนะครับ มีฝันพระสุบินก่อนนะครับ เดินได้7 ก้าวนะครับ นี่นะครับ โปรดเทวดานะครับ โปรดพระสงฆ์นะครับ นี่ลงมาจากสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของวัดกันนะครับ นี่วิหารเก่านะครับ หลวงพ่อยิ้มนะครับ พระพุทธเจ้า 28 พระองค์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งในไฮไลท์ของวัดนี้นะครับศาล ย่านาคนะครับ ครับนี่ก็บรรยากาศโดยรอบวัดมหาบุศย์แล้วนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยนะครับ ใครอยากเที่ยวมาเที่ยวมาชมก็มาได้เลยนะครับ อยู่อ่อนนุชซอย 7นะครับ เวลาทำวัดก็มา 3-4 โมงนะครับโบสถ์ถึงจะเปิดนะครับ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะครับ